โล ไฮกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไฮไว้ครับอยู่กับ Farming Simulator part ที่อะไรวะ ยี่สิบเก้าหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่ได้อ่านนะก็ ก่อนดูคลิปครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับก็ แล้วก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ โอเค มา วันนี้เราจะมาทำอะไร ทำอะไร ไม่รู้ ไม่วันนี้นะครับผมเราจะทำการ ไปซื้อไร่เพิ่มเศรษฐีใหม่ เราจะทำการซื้อไร่เพิ่มนะครับแถวเอ่อมันเรียกว่าลงอะไรสักอย่าง แต่วันนี้เราจะขับรถแบบเรียบร้อยนี่ดูเลี้ยวมาอืมขับรถเรียบร้อย ขับตามถนนเรียบร้อยก็แย่แล้วกับกลางถนนที่สุด <laughs> ก็วันนี้ครับผมเราจะทำการไปซื้อ ไร่นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแบบ ขับแบบไปดูที่ไปดูอะไรเงี้ยอืมดู อืมขับรถเรียบร้อยไปดูที่ของเรานะครับที่เราว่า จะไปซื้อว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ แต่มูลค่ามันก็ไม่ได้บอกอย่างนี้หรอกเดี๋ยวเราจะมา ไลฟ์อ่า ช่องผมดังเพราะไอคลิปเช่นนี้แหละสอนซื้อไอ้ไร่เนี่ยแต่จะบอก อ่าฮะเรามาถึงแล้วโอ้โหขับดูมีการขับดงขับดู ขับดู อันนี้ไหลจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะนี่นะครับไม่ใช่กดผิดเราต้องดูแผนที่นะครับผมแล้วก็เลื่อนมานี่เราอยู่ตรงไหนก็กดบวกแล้วก็กด yes ทางเราพอเราก็จะได้ที่มาแล้วนะครับ นี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากกลายเป็นที่ของเราแค่นั้นแหละ อ่าฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการเอาเครื่องปลูกมาไว้นะครับเพราะว่าเครื่องปลูกไร่เราเนี่ยมีทั้งสามเครื่อง ใช้ยังไงหมดนะครับเอาไว้ตรงนี้สองแล้วก็ไว้ตรงนี้หนึ่งมาเพราะว่าตรงนี้มีสองไร่นะครับเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะซื้ออีกหนึ่งไร่นะครับผม โอเค นั่นไงด้านหน้านะครับ อันนี้จะทำการปลูกเป็นเอ่อดอกไม้นะครับ ปลูกดอกไม้อืม flower ที่แปลว่าดอกไม้ใช่ไหมวะ ไม่รู้ โอเค เราทำการขับตามทางนะครับที่มีให้นะ รู้สึก เรียบร้อยขับตามกฎจราจร นะครับโอเค ปลูกอะไรนะอ๋อปลูกดอกไม้ มาแล้ว เดี๋ยวเผื่อกดผิดอีก ได้ถ่ายทิ้งอีก โอเค ทางเข้า ก็จะขับแบบเรียบร้อย เสียเวลาชิบหายไอ้เชี่ยกูไม่ขับเรียบร้อยแล้วไอ้สัส เสียเวลา เสียเวลาจริงๆอะ โอเค เราจะมาทำการเริ่มจากด้านนี้ ขอเลี้ยวก่อน อ่ะ ไอ้เชี่ย เลี้ยวเข้าเกิน ขอถอยใหม่ก่อน เดี๋ยวไปเอาด้านบนก็ได้ ไล่จากด้านบน ลงแล้วก็มานี่ แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ โอเค กดให้บอททำงานไป แล้วมึงไม่เข้ามุมไว้ใช่เหลือไว้นิดนึง เหลือไว้นิดเดียวไม่เข้ามุมให้สุด โอ้ก็ น่าจะได้อยู่แล้วนะ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการทำงานแล้วนะครับ เริ่มเจิมไร่ใหม่ของเรานั่นเอง อ่าฮะ อืม น่าเบื่อ นี่ดูอุปกรณ์จอดแบบ เรียบร้อยเรียบร้อย อืม กระบะ เดี๋ยวนะ รถเกี่ยว ผมว่า พาหน้าเราน่าจะต้องซื้อเลยนะครับ เพราะว่าดูไร่เราดิ กี่ไร่แล้วดูรถเกี่ยว รถเกี่ยวแรกเริ่ม อืม ไม่ไหว เดี๋ยวผมขอหา อ่า เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปถอดไว้ก่อนนะครับ ถอดไว้แล้ว อืม เราหาไอ้นั่นดีกว่า ไอ้นั่นคือไหนอะพี่ เออ ก็ไอ้นั่นนั่นแหละ ไอ้นั่นนั่นแหละ ไอ้นั่นแหละ อันไหนละไอ้สัส แล้วก็จะไปหาไอ้นั่น ยังไม่เลิกไอ้เหี้ย อ่า นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวไทยนะครับ พรวนดิน พรวนดินนั่นเอง ถอยมา โอเค เอาไว้ตรงนู้นเครื่องหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้น่าจะมีนี่ไถโชว์ ไถโชว์ก็บ้าแล้วไอ้สัส ไถพื้นหญ้า มันจะมีภาคไหนเนี่ยที่ไถ ไถกับพื้นแล้วเป็นไร่ของเราได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นของจริงก็ตรงไหนก็ได้นั่นแหละ อืม แต่อันนี้ต้องซื้อ มันไม่ทำแบบเราอยากไถตรงไหนก็ไถแม่ง กลายเป็นนาเพิ่มอะไรเงี้ย อืม เพราะพื้นที่ก็เหลือเยอะแยะ จะเอาลงลงไว้ทำไมวะ โอเค ขับรถแบบเรียบร้อย อืม เรียบร้อยก็เชียร์และกลางถนนเลยสัตว์นึกว่าแต่นักเลงเหรอ เฮ้ย ก็แบบรถไม่แรงแซงไม่ได้อะไรเงี้ย รถไม่แรงแซงไม่ได้ เพราะ รถไม่แรงแซงไม่ได้ เพราะว่าอะไรวะ เพราะพี่ขับกลางถนนไงเลยน้อง โอเคมาถึงไร่เราแล้วเราก็ อืม ยังไงต่อดี คุณคิดว่าเราควรทำอะไร เดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยมันครับ เจอปัญหาอะไรนี้แหละ นั่นก็คือ ไอ้เชี่ยบอลแม่งต้องขับรถชนต้นไม้ โอ้ไม่นะ ถ้าเราจะต้องทำอะไรนี้เราก็ต้องมาแก้ปัญหาไอ้เช่นี่ เพราะว่ามันน่าจะขับชนทุกรอบเลยมั้ง มั้งนะ ถ้าเราเริ่มจากทางนู้นถ้าเราเริ่มจากทางนี้ก็น่าจะไม่เป็นแล้วมั้ง ก็ไม่รู้เดี๋ยวทำการเอาอันนี้มาจอดไว้นะครับจอดแบบเรียบร้อยแบบ ใส่ปุ๊บใช้ได้ปั๊บอะไรเงี้ยอืม เขาจอดแบบ เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งตรงเนี้ย ตรงไม่ตรงก็จะเอาอะ ตรงไหม อ๋อไอ้เหี้ยกดผิดโอเค เรียบร้อยแล้วคันนี้ล่ะ แล้วน่าจะต้องซื้อรถไถอีกคันเลยนะอย่างคันแดงอะ เพราะว่ารู้สึกว่า ไร่เราเนี่ย รถไถกากขี้หายคันเขียวสี่ <laughs> คันนี้หนึ่งแล้วคันแดงหนึ่งแล้วน่าจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ เป็นคันแดงอีกหนึ่ง ใช่นี่คันแบบนี้อีกหนึ่งคันนะครับ หรือเราจะ อ่อนแรงกว่านั้นวะ โอเคพอแล้วมั้งคันแดงเมื่อกี้ ได้แค่เอาไปใช้เดี๋ยวเราจะมาทำการขับเองบ้างในการเจิมไร่ใหม่ของเรา ฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งไม่พูดละ อือหือ ฝุ่นเกรอะ ซึ่งฟาร์ม เอฟ เอส หกเนี่ย ไม่ต้องรดน้ำ ผักพืชพังผัด กูจะพูดอะไรว่าพืช อ่า พวกพืชต้นไม้เนี่ยก็สะพืชดอกไม้อะไรเนี่ยก็สามารถโตได้โดยที่ไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่า มีน้ำบาดาลน้ำบาดาลก็เชียร์แล้วรู้มาจากไหนสัตว์ พูดไปเรื่อยคิดไปเองอ่ะอืมคิดไปเอง โอเค ไปมาแม่งกันเลยนิดเดียว เราต้องบนอีกรอบรอบสุดท้าย นี่เก็บเก็บมุมเก็บเกือบตะเลิดเกือบเลย เกือบเลยนะโอเคมาเก็บให้หมด น่าเบื่อ เก็บ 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 โอเค เสร็จเรียบร้อย ปิดเครื่องแล้วทำการเอามาจอดไว้เท่านี้ครับ ต้องแบบมีการเฝ้าอะไรนิดหน่อย มาจอดแถวแบบไร่ใหม่อะไรเงี้ย โอเค เราจะนำการเอา ซี อี โอ นะครับ ซี อี โอ บริษัทของเรานะครับมา ด้วยอย่าง Hilux Vigo นะครับ Vigo เชียร์และ Ford หรือเปล่า สีเหลืองอย่างสีเหลือง yellow เอา ซี โอ ตัวแยกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ซี อี โอ ครับโชว์กำแพงบ้านใครก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวนะเอาใหม่โอเคมา ซิงเกิลแบบแรงเกินอะไรเงี้ย ก็ เซียวมาถึงก็ เรียบร้อย ก็ คลิปนี้นะครับน่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับหรือไม่ชอบก็กดไลค์ กดไลค์กระทืบไลค์กระทืบไลค์นะครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้ครับ บ๊ายบายจ้า แล้วเราพบกันใหม่นะครับ